สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนลง YouTube กันนะคะ อันดับที่หนึ่งก็กดไปที่ YouTube นะคะ โอ้ย โอ้ย กดไปที่ YouTube นะคะ กดลงรูปบวกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เราวงไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็ กดไปเลยนะคะ ก็จะจะถ่ายทอดสดหรือว่าจะอัปโหลดวิดีโอก็ได้นะคะ พี่จะเลือกเป็นอัพ เราจะอัปโหลดเป็นวิดีโอนะคะ โอเค เราก็จะ
อืมเสื้อผ้าก็ยัดมาไม่ได้ดูเลย เสียหมด
<laughs>
นี่ซื้อไข่เคยอะไรมาอีกเนี่ย
ไปไหนมานี่
ใคร
แม่
อ้าวก็จะไอ้ไอ้นี่ไงทำหุงข้าว
<laughs>
ข้าวยังไม่ได้หุงเลย อะไรอยู่เนี่ยแต่แตงโม เอามาก็ไม่รู้จะทิ้ง
โอเค เราก็อัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ
นี่นะคะ เราจะพามาดู TikTok ของพี่เลยนะคะ
นี่ค่ะเป็น TikTok เราเองนะคะ
โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ไม่เอา โอเค วันนี้เราก็ วันนี้เราก็จะมาสอนลง YouTube ลง YouTube เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาสอนบันทึกลงหน้าจอนะคะ ทุกคนต้องกดเข้าแอปนี้นะคะ ที่วงไว้นะคะ กดแล้วทุกคนก็ไปหาเพลง แต่ต้องยังไม่ใช่เพลงนี้นะคะ ต้องไป ไปคัดลอกก็ได้หรือว่าหาเพลงเขามาก็ได้แล้วก็ นี่นะคะที่คลิปที่เราถ่ายมาแล้วเข้า TikTok ไปนะคะ แล้วก็ไปหาเพลงเลยเลยก็ค่ะ เพลง ด้านหน้า
One, two.
เอาเพลงนี้ละค่ะ เพลงนี้เลย อนุญาต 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 โอเค นี่ก็จะเป็นรูปหน้าของพี่นะคะ <laughs> แล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะคะ ที่วงไว้นะ โอ๊ยโทรศัพท์เป็นไร อ๋อ ไม่มีอะไร โอเค เราก็จะมาดูรูปภาพกัน <laughs> เออ นี่ค่ะ รูปภาพเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ วิดีโอที่เราเคยถ่ายมานะคะ ประมาณนี้นะคะ กดไปนะคะ กดถัดไปค่ะ ก็กดถัดไปอีกตรงนี้นะคะ ใครทำไม่เป็นมาทำด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเลย นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาลง YouTube ด้วยนะคะ พิมพ์นี้ โอเค